23 กรกฎาคมเหลืออีกประมาณ 1 เดือนต่อจากนี้นะครับจะเป็นพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการของโตเกียวโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยหลังจากที่เลื่อนการแข่งขันมาเป็นเวลา 1 ปีเนื่องจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วงนี้ที่เรากำลังนับถอยหลังเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ The Standard ขอพาคุณผู้ชมทุกคนไปตรวจความพร้อมของเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปีนี้กันครับ เริ่มต้นจากหมู่บ้านนักกีฬานะครับซึ่งถือเป็นสถานที่ใจกลางของการแข่งขันโอลิมปิกในปีนี้เนื่องจากนักกีฬานะครับสามารถเดินทางอยู่ได้แค่ในกรอบพื้นที่บับเบิลของการแข่งขันเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยได้เปิดให้สื่อเข้าเยี่ยมหมู่บ้านนักกีฬาที่จะใช้ต้อนรับนักกีฬากว่า 10,000 ชีวิตอย่างเป็นทางการนะครับ หมู่บ้านนักกีฬานี้เนี่ยตั้งอยู่ห่างจากโอลิมปิกสเตเดียมเพียงแค่ 6 กิโลเมตรมีอาคารทั้งหมด 21 หลังแต่ละหลังมีความสูงทั้งหมด 14-18 ชั้นและมีห้องพักสำหรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 3,600 ห้องมีเตียงทั้งหมด 18,000 เตียงครับโดยจะแบ่งให้นักกีฬาแชร์ห้องนอนกันตั้งแต่ 2 เตียงต่อ 1 ห้องจนถึงห้องสวีทที่จะมีทั้งหมด 8 เตียงและจะแบ่งเป็น 2 ห้องนอนห้องนอนละ 4 เตียงครับ วัสดุของเตียงนะครับครั้งนี้ทำจากกระดาษแข็งที่ใช้แล้วทิ้งที่สามารถรับน้ำหนักนะครับได้สูงถึง 180 กิโลกรัมโรงอาหารในครั้งนี้นะครับมีขนาดถึง 4,500 ที่นั่งซึ่งตอนแรกเนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้วางแผนให้เป็นพื้นที่ที่นักกีฬาจะได้พบเจอและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆกัน แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดทำให้พวกเขาขอให้นักกีฬานะครับแต่ละคนนำอาหารกลับไปทานที่ห้องของตัวเองหรือถ้าหากอยากจะนั่งในโรงอาหารเนี่ยก็ให้ทุกคนนั่งแยกกินคนเดียวครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็คือจะมีกรอบพลาสติกคลุมในแต่ละที่นั่งเพื่อแยกทุกคนออกจากกันนะครับโดยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะเปิดเพียงแค่2ใน3ของที่นั่งทั้งหมดครับอาหารที่เสิร์ฟในโรงอาหารครั้งนี้เนี่ยประกอบไปด้วยเมนูกว่า 700 ชนิดรวมถึงเมนูชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับอย่างโอโคโนมิยากิและเทปันยากิครับภายในห้องอาหารเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดไว้คอยตรวจสอบการเว้นระยะห่างของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ ขณะที่พลาซ่าของหมู่บ้านนักกีฬานะครับครั้งนี้ทำจากไม้ทั้งหมดได้รับการออกแบบที่เรียกได้ว่าเป็นแบบมินิมอลภายในพลาซ่านะครับจะมีทั้งร้านซักผ้าไปรษณีย์และธนาคารสำหรับทุกคนในหมู่บ้านนักกีฬา สิ่งที่แตกต่างจากแผนการเดิมนะครับก็คือครั้งนี้เนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันได้จัดเพิ่มห้องตรวจเชื้อโควิด -19 และเพิ่มคลินิกสำหรับการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อรองรับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดครับโดยนักกีฬาที่ถูกตรวจพบเชื้อจะได้รับการตรวจซ้ำภายในหมู่บ้านนักกีฬาซึ่งหากผลของพวกเขากลับมาเป็นบวกนะครับเขาจะถูกย้ายไปยังโรงแรมสถานที่กักตัวหรือหากนักกีฬาคนไหนมีอาการรุนแรงนะครับเขาจะนำตัวต่อไปที่โรงพยาบาลครับ มาถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยทางฝ่ายจัดการแข่งขันล่าสุดนะครับได้ออกคู่มือฉบับที่ 3 หรือเรียกได้ว่าเป็นฉบับสุดท้ายก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ โดยคู่มือฉบับนี้นะครับได้ยืนยันว่านักกีฬาทุกคนจะต้องตรวจเชื้อทุกวันระหว่างที่อยู่การแข่งขันที่โอลิมปิก และที่สำคัญก็คือนักกีฬาเนี่ยจะเดินทางมา 5 วันก่อนการแข่งขันครับ และหลังจบการแข่งขันเนี่ยเขาจะอยู่ได้เพียง 2 วันก็ต้องเดินทางกลับประเทศครับ นอกจากนี้นะครับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนจะมีระบบ GPS ติดตามตัวผ่านแอปพลิเคชันของโทรศัพท์มือถือ ตลอดช่วงเวลาของการแข่งขันนะครับ ส่วนแฟนกีฬาในประเทศญี่ปุ่นนะครับล่าสุดทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้ร่วมกับคณะกรรมการโอลิมปิกสากล คณะกรรมการพาราลิมปิกสากล รัฐบาลญี่ปุ่น และกรุงโตเกียวนะครับอนุญาตให้แฟนกีฬาเข้าชมได้ที่ความจุ 50% ของแต่ละสนามครับหรือความจุที่แฟนกีฬาเข้าชมได้มากที่สุดก็คือ 10,000 คนครับแต่ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าห้ามไม่ให้แฟนกีฬาส่งเสียงเชียร์แต่จะให้ปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาระหว่างการแข่งขันแทนครับ สถานการณ์ล่าสุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันของกรุงโตเกียวเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องต่อสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดระลอกที่ 4 ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนล่าสุดนะครับรัฐบาลญี่ปุ่นได้ยกเลิกสภาวะฉุกเฉินที่ใช้รับมือการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่รวมถึงกรุงโตเกียวในช่วงเวลา 5 สัปดาห์ก่อนพิธีเปิดการแข่งขันครับขณะที่การฉีดวัคซีนภายในประเทศญี่ปุ่นที่อนุมัติใช้วัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาและแอสตราเซเนกานะครับสื่อต่างประเทศหลายสำนักนะครับได้รายงานว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเร่งความเร็วในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนมากขึ้นจนตัวเลขล่าสุดนะครับมีผู้ฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณเกือบ 10 ล้านคนหรือเทียบเป็นประชากรของประเทศที่ 7.7% ครับกระแสต่อต้านการแข่งขันนะครับยังคงมีอย่างต่อเนื่องในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับด้วยความกังวลของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์หลายคนนะครับยังได้ออกมาเตือนอย่างต่อเนื่องถึงการที่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากทั่วโลกจะมาพบเจอกันที่โอลิมปิกอาจนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรืออาจทำให้โอลิมปิกเนี่ยกลายเป็นมหกรรมที่เป็น super spreader ได้ครับแต่สุดท้ายนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันก็ยังคงยืนยันที่จะจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยยังมีมาตรการต่างๆมาช่วยป้องกันการแพร่ระบาดภายใน bubble ของการแข่งขันและก็ประชาชนญี่ปุ่นครับซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันเชื่อมั่นว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้ประชาชนและนักกีฬาที่มาเข้าร่วมอยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยครับสุดท้ายนี้นะครับด้วยมาตรการต่างๆที่เข้ามาในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้จะทำให้การแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกเป็นการแข่งขันที่ไม่เหมือนครั้งไหนมาก่อนในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันโอลิมปิกครับ